ทำเพื่อให้มันหาจาก YouTube ในช่องของเราได้ คือหาดูไง ก็เลยตั้งชื่อแปลกๆ คือการตัดต่อมันก็บอกยากเนาะ คือแบบมันก็แล้วแต่คนไงว่าจะสายอะไร แต่ว่าเราก็สายเกมซะส่วนใหญ่อย่างเนี้ยก็ตัดไว้เผื่อจะได้ลงนะ บางคนก็สายกาชา สาย animator มันก็แล้วแต่คนจริงๆนะเนี่ย คือมันแล้วแต่คนครับตอบได้ยาก แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นไป คือเราไม่ใช่สายแบบว่า animator กาชาไลท์อะไรขนาดนั้นไง เราเป็นคนที่ชอบเล่นเกม แล้วถามว่าทำไมแทบไม่ลงคลิปเลย ก็บอกได้เลยว่าติดเกม ถ้าสมมุติว่าถามนะ บอกได้แค่นี้ คือช่วงเนี้ยก็รู้แหละว่าช่วงเรียนออนไลน์อะนะ ซึ่งเราก็ต้องเรียนทุกคนเรียน ไม่ทุกคนสิ เกือบทุกคนเนาะ คือเราก็ทำทำไปอะ <laughs> คือก็ทำเสร็จส่งครูใช่ไหม ก็ถ้าว่างมากก็เล่น เล่น แล้วก็ไม่ยอมอัดคลิป คือตอนนี้ก็แล้วแต่คนจริงๆเด้อ ส่วนแอปก็แล้วแต่คนจริงๆครับ มันแล้วแต่คนเด้อ ส่วนเราก็KineMaster นี่แหละ ไม่ก็อย่างอื่นเนาะ ก็การทำคลิปอะนะก็แล้วแต่คนเลย ก็เราก็ต้องเลือกฉากหลังอะไรก่อนใช่ไหมล่ะ ก็สมมุติว่าสีดำอะไรไป แล้วก็ถ้าจะกดอัดเสียงก็ตรงไหนวะ กดถูกไปก่อนนะ เนี่ย แล้วก็กดถูกไปก่อน กดอัดเสียงก็กดตรงนี้แหละ ส่วนจะเพิ่ม audio ก็เพิ่มอะไรกันไป <laughs> จะเพิ่มก็เพิ่มกันไป media ก็แล้วแต่คน ไปแคปหน้าจอเอาก็ได้อะกาชา ส่วนเกมก็อัดวิดีโอนี่แหละ หาคลิปอัดดู ใช้โปรแกรมอัดหน้าจอก็ได้ แต่ของเรามันมีอยู่แล้วไง ไหนวะ เนี่ย อัดหน้าจอก็ใช้อันนี้ไป วาดเขียนก็เนี่ย <laughs> วาดเล่น <laughs> ลบทิ้ง คือการตัดต่อมันแล้วแต่คนเด้อ ก็อะไรอะ อันนี้ไป ตรงนู้นเอาสีขาวแล้วกันนะ เอาสีทึบได้ไงวะ โอ้ ซ้อนกัน มันซ้อนกันนี่เอง แล้วก็ <laughs> เอาสติกเกอร์มาก็ได้มั้ง แล้วก็โหลด ปรับให้มันตรงกันนิดนึง ทำเล่นๆ ไม่สนใจ จิดจิดจิดเสร็จแล้วก็อะไรอ่ะ เอาคลิปมาลง อามิล่าก็ไม่ใช่ อันนี้งานส่งครูดาวน์โหลดก็แล้วแต่ อันนี้ไม่ใช่ โอ้ย ก็เอาคลิปอะไรมาลง แค่นั้น แล้วก็ตัดเลย ใช่ มันแล้วแต่คน ใช่ มันแล้วแต่คน แบบ เอาไงดี ก็ตัดกันไปนะ และนี่คืออะไร เอ๊ะ อันนี้คืออะไรนะ เฮ้ย อันนี้ลืม โอเค แค่นั้นไป ก็ตัดไป อย่างเงี้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยากใส่เพลงก็ใส่ อยากใส่เพลงก็ใส่ไป อยากใส่เพลงก็ใส่ไป แค่นั้นแหละ เอาละ บาย คลิปนี้ขอไปก่อนนะ Goodbye.